นี่พี่น้องครับ ป้าโถ จ่มมา 3 มื้อ 3 คืนแล้ว
จ่มแค่พูดว่าข้อยอยากกินนึ่งไก่
ตื่นนอนขึ้นมากะจ่ม ก่อนสินอนกะจ่ม
เจ้าอย่าเว้าว่าข้อยจ่ม เพราะว่าข้อยบ่ได้จ่ม ข้อยสิจ่มอีหลี
จ้า จ้า จ้า
ถ้าข้อยจ่มนี่เจ้าหูดับตับแลบเด้
จ้า
อย่าให้ได้เว้าคืนเด้อ อีหยัง
จ้า จ้า ครับ ขอบคุณนะครับพี่น้อง
ยายแดงตำตะไคร้กับพริกใส่กันพี่น้อง
จ้า ปานนั้นว่าแต่ฮักกัน ฮักกัน
ฮักอยู่ ฮัก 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 มันเว้าได้เด้
เป็นจังซี่ติ
แม่น
แล้วอยู่ด้วยกันมา นี่เป็นคู่รักอมตะครับ ยายแดงท่านประธาน
ไป
จ้า จ้า จ้า
ไปนึ่งค่ะ
จ้า นี่พี่น้องครับ
แซ่บ
เอากินหลายๆ ยายแดง เห็นมีแฮงมีแฮง เจ้าคนเฮ็ดเวียก
<laughs>
ท่านประธานเป็นคนนอนเว็น
ถูกต้อง
จ้า
ยายแดงอยากนึ่งไก่ นึ่งไก่อยู่ แต่ว่ามันฮ้อนพี่น้อง ไหว เอา
เออ นี่ล่ะ <laughs> เปื่อยดีตัวนี้
มันสิได้กินบาด มันฮ้อน
กินแน่ส้มผักนั่น
ไว้ให้เจ้า
จ้า จ้า ส้มผักกาดเขียวปลีครับพี่น้องครับ
อ๋อ พอดี
อันนี้ละหม่องข่อยมัก ส้มผักกาดนี่ละ
บ่
ไก่เจ้ากินเบิดโลด
บ่ลาให้กินนำอยู่
จ้า จ้า
บ่ฮ้อน ตั้งใจอยากกินได้ดอกเลยพี่น้อง
จ้า จ้า
แซ่บแฮง คันได้กินแนวมักแล้วมันคักโลดตั๊ว
จ้า บรรยากาศอันแสนจะร่มรื่นครับพี่น้องครับ เสียงนกฮ้องจิบจับจิบจับอยู่ครับ บ้านท่านประธาน นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศวันนี้พี่น้องครับ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ นึ่งไก่ ส่งท้ายปีเก่า
<laughs> ส่งท้ายปีเก่า
ส่งซุมื้อ
ต้อนรับปีใหม่
จนกว่าสิฮอดปีใหม่พุ้นแหละ จั่งสิเซาส่งท้าย
จ้า จ้า จ้า
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดแจ่วเด้
จ้า โอ้ย กินคำใหญ่ๆ เด้อเฒ่าเด้อ
คำใหญ่มันหยำยาก
จ้า จ้า
เอานี่ออกมาจ้ำกันนะ ว่าสิให้ท่านประธานกินนะคะ ขายให้ไว้ครับ
<laughs> นี่ แจ่วบองไร่จิตภักดีครับ พี่น้องครับ
เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ
จ้า ขายดีจริง
ๆ กินกับส้มผัก
ครับ
แซ่บนัว
จ้า พี่น้องติดใจครับ ฝีมือยายแดงครับ พี่น้องครับ
ส้มผัก
ครับ วันละ 700-800 กระปุกครับ พี่น้อง ยายแดงเฮ็ดขายครับ
เข้ากันปานส้มผักกับแจ่วพี่น้อง
จ้า จ้า
<laughs> มันหักเป็นตั๊ว พี่น้องเป็นคือกันบ่ หันได้มาหันมากินจังซี่กับข้าวล่ะ คือจังว่าแซ่บแซ่บ
จ้า จ้า
อันนี้ก็บ่แม่นบ่แซ่บเด้
จ้า
กินได้ดอก
จ้า
แล้วกินกับข้าวต้องกินนะ
นั่น เขาได้จ้ำแจ่วกับส้มผักแล้วคักปานหยัง จ้า มาครับพี่น้องครับ รออีกแล้วท่านประธานของพี่น้อง <laughs> รออยู่เป็นเป๊กๆ มาแล้ว 20 บาทแล้วครับพี่น้องครับ นี่
เจ้าเฮ็ดเจ้าก็น้ำปลาใส่ได้เฒ่า
พอดีอยู่
พอดีบ่ ครับ ส้มผัก มักคักมักแน่ แซ่บบ่บาดนั่น
จักรีวิวหยังมื้อนี่ เป็นสับสนอยู่พี่น้องก็ได้
บ่รีวิวหยัง รีวิวการกินอย่างเดียว แม่น บ่ได้โฟกัสอันใดอันหนึ่ง เพราะว่านี่คืออาหารเฮาอะนะ
จ้า บ่จักนึ่งไก่ บ่จักส้มผัก บ่จักแจ่วบองครับพี่น้องครับ
นี่คืออาหารเช้าของเฮามื้อนี้จ้า
จ้า จ้า นี่
บางมื้อมันก็สิมีอันหนึ่ง แม่นบ่ล่ะกับข้าวนั่น
จ้า
บางมื้อมันก็สิมีสองอันจั่งซี้นะ
จ้า
มื้อนี้พิเศษแน่ ก็มีส้มผักกับแจ่ว ก็มีนึ่งไก่จ้า
ครับผม เอาพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้มีความสุขกันทุกๆ คนนะครับ พี่น้องครับ แฮปปี้ แฮปปี้ครับพี่น้องครับ
แม่น แฮปปี้ตลอดปีตลอดไป
จ้า
ฮักแพงกันคือเก่าพี่น้อง
จ้า ครับผม
สำหรับคลิปนี้
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ
จ้า